สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ของพี่ตาสวีเดนพาแซบ วันนี้พี่ตาจะมานำเมนู ต้มจืดมะระกับผัดกะเพรานะคะ ทุกคนจ๋าวันนี้ก็อร่อยมากเลยอาหารเรามีอยู่ไข่ดาวอยู่2ใบนะครับเพื่อนๆ FC ของพี่ตา มากินด้วยกันกับพี่ตานะก่อนจะกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ตาด้วยนะคะพี่ตาสวีเดนพาแซบค่ะทุกคน มาตามมา เพื่อนๆ FC ของพี่ตาเราจะมาทำต้มจืดมะระใส่ไก่แต่มะระเราอันจะสุกแล้วแหละจะอร่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดมันออกก่อนนะคะ เราจะเอาเม็ดไว้ปลูกปีหน้าว้าเสียดายดูสิ ไปเฉาะใส่มันเฉยเลยทุกคนเจ้าค่ะ เราต้องงัดเม็ดมันออกมาก่อนเนาะพี่ตาจะหั่นอาหารไปให้หมดก่อนนะคะทุกคน เราเอาเม็ดไว้ปลูกค่ะทุกคนเจ้าค่ะ เพื่อนๆ FC ของพี่ตาสวีเดนพาแซบมะระในสวนนะคะ หั่นแบบนี้เนาะจะอร่อยนะทุกคนเนาะ เราจะเอาเม็ดไว้ปลูกไว้นี่ก่อน อันนี้ก็เกรดแล้วนะทุกคน มันสุกแล้วแหละแต่ว่า ว้าวเมล็ด มันไม่ค่อยเยอะพี่น้องแต่ว่าจะได้กี่ต้นแค่นั้นแหละ นี่เมล็ดมันไม่มี ต้มจืดมะระใส่น่องไก่ค่ะเพื่อนๆ FC ของพี่ตาเราจะทำให้หมดก่อนนะพี่น้องตามดูพี่ตานะว่ามีอะไรจะแซ่บหรือไม่แซ่บนะทุกคนเจ้าค่ะ เพื่อนๆ FC ของพี่ตาสวีเดนพาแซบ วันนี้เราได้เมนู ผัดกะเพรากับต้มจืดมะระในสวนนะคะ คงจะอร่อยนะทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะพริกผัดกะเพรา2 กิโลค่ะพริกอยากกินเผ็ดๆ แล้วก็ต้มจืดมะระในสวนค่ะทุกคนเจ้าค่ะพี่ตาทำกับข้าวเมนูวันนี้ค่ะ ต้มจืดมะระใส่ไก่นะคะใส่น่องไก่ น่องสะโพกไก่นะคะ ไก่ ก็วัตเติ้ลสลิดเลย
Ja,
นี่ไงเกินกะข้ามหมดเลยดิ
Mm.
นี่ก็สิติ มะระ โอ้ สุกก็นี่ป๊าป๊าสุกก็มาแล้วนี่ ขี้กาสีเหลืองหรือยัง ย่อพี่มาเลยดิ
Ja. 20 sekunder.
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับพี่ตา พาแซ่บพามาดูสวนมะระของเรานะครับพี่ ดูค่ะต้นมันใหญ่มากนะครับ มันจะเกะแล้วนะพี่น้องเจ้าค่ะเลยสามีว่าอยากกินต้มมะระเนาะ แล้วก็จะมาตัดมะระของเราให้สามีไปกินนะคะ นี่ค่ะพี่น้องมะระของเรา พี่น้องเห็นแตงสาวตาไหมคะแตงเนี่ยนี่ค่ะ ลูกแตงค่ะ แตงสีเหลือง มันนี่เราแช่ข้ามโอ้เก๋แล้วนี่ที่รัก เราจะเอาเม็ดมันเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ต้มจืดมะระมันเก๋แล้วแหละจะเอาเม็ดมันได้อยู่ไม่เป็นไรแต่สามีอยากกินน่าจะเอาเก็บไปทำพันธุ์มันเนาะ สามีบอกว่าอยากกินมะระ มีนี่อีกหนึ่งลูกค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ อยู่ไหนเอ่ยเราก็หาไม่เจอเลย ไปตัดใส่โค้มันทำไงเนี่ย นี่ค่ะพี่น้องมะระเรา โอ้ย3 ลูกที่เต็มเต็มเนี่ยนะคะ <coughs> สามีบอกว่าอยากกิน อ่ะนะมะระอาเจ้าค่ะ อยากกินมะระมันกำลังออกอยู่เลยพี่น้อง นี่ค่ะทุกคนเจ้าค่ะมะระมันกำลังขึ้น มันยังไม่ทันโตเลยค่ะนี่ค่ะ จากเอาจับมันนอนตรงนี้นะ โอ้จะร่วงเลยนี่กลัวมันร่วงแล้วมีนี่อีก3ลูก4ลูกค่ะ นี่ตรงนี้ก็มีค่ะเดี๋ยวพี่ตาจะให้น้ำมันวันนี้นะตรงนี้ก็มีค่ะ เต็มไปหมดนี่จะออกไปข้างนอกนะคะดึงเข้ามาไม่ให้ออกไป อันนี้ก็สุดไปถึงหลังคาแล้วค่ะดึงออกมา แต่ยอดมันเยอะอยู่นะพี่น้องแต่ว่า มันไม่ออกลูกกันเนาะแล้วน่าจะตัดไปกินได้แล้วเนาะ ตัดยอดไปด้วยก็ได้ครับพี่น้องเจ้าขา เพราะว่ามันไม่มีลูก ยังไม่มีลูกค่ะ ก็ต้องดูก่อนมันจะออกลูกไหมถ้ามันออกลูกเราก็ไม่ตัดนะ มันจะได้แตกยอด เอาใบกินใบมันค่ะไม่ต้องกินยอดมัน อันนี้มันไม่มีลูกมัน ไม่เป็นไรเนาะให้มันออกมาใหม่นะพี่น้องเนาะ ยอดมันเยอะค่ะลูกมันหาไม่ค่อยเจอเท่าไหร่แต่ก็ลูกมันก็ออกมาเยอะอยู่นะพี่น้องเต็มไปหมดเลย นี่ค่ะแล้วก็มะเขือเราอีกนะมะเขือเทศครับทุกคน นี่ค่ะมะเขือเทศ เอาไหมเนี่ย มะเขือเทศนี่อร่อยมากเลยทุกคน เก็บผักในสวนนะคะคลิปนี้พี่ตาก็เพิ่งอาบน้ำสระผมมานะทุกคนเนาะ พี่ตาเพิ่งอาบน้ำสระผมมาแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรที เดี๋ยวพาพี่น้องมาเก็บผักดีกว่า โอ๊ยอุ้ยเข้ามือ มะเขือเทศเราสวยงามมากเลย เข้ามาหน้าละป้า นี่ค่ะเข้ามาหน้าละเรื่องสีดาน มาที่ต้นมันในซีตาที่รักจ๋า เราตัดมะเขือเทศนะเราไม่ได้มาตัดอะไรนะคะ นี่คือทุกคนเจ้าขาผักชีแล้วก็เอาไว้เก็บทำพันธุ์มันเนาะ มะเขือเทศเราก็ยังไม่ได้ตกแต่งในวันนี้เราจะรดน้ำผักก่อนเจ้าค่ะ มะเขือเทศเยอะปีนี้ปลูกมะเขือเทศนี่ค่ะทุกคนนำเสนอ มะระ กับ ยอดมะระนะคะทุกคนนะแล้วก็ แค่นี้ค่ะ คนกินข้าวกับมาพิตานะข้าวเนื้อไข่ดาวเนาะผัดกะเพราไข่ดาว แล้วก็ ต้มจืดมะระนะคะทุกคนเจ้าขา อร่อยแซ่บเวอร์มากเลยต้มจืดมะระกับไข่ดาวนะคะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ แซ่บกับพี่ตานะทุกคน น่องไก่ต้มจืดใส่มะระ มะระจากสวนนะทุกคน จะเจาะไข่แดงไข่ดาวก่อน เจาะให้น้ำมันไหลไปเลยพี่น้องเห็นไหมนะคะน้ำ อร่อย ไก่ก็นุ่มนะพี่น้อง กะหล่ำปีนะทุกคน เพื่อนๆ FC ที่เข้ามาใหม่ช่วยกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าคุณติดตามเราแล้วก็กลับไปติดตามหาคนได้ค่ะ ถ้าคุณติดตามพี่ตาเมื่อไหร่พี่ตาก็จะเข้าไปหาหลังบ้านก็ไปกดติดตามกลับนะคะ อาจจะช้าหน่อย ก็ตามหาทุกคนเนี่ยค่ะ อร่อย ไข่ดาวกรอบๆ เข้าไหม ไม่ได้รีบ อร่อยมาก ไม่ต้องเคาะ เคาะแบบกาแฟ เอาอีกปั๊บเลย ไข่ดาวแบบ ทั้งสองใบ มันเคยลืมกดกล้อง กล้องเลยไม่ถ่ายเลย จะหมดถ้วยแล้ว ก็ไม่หรอก เอฟเตอร์เนาะ ต้มมะระใส่สะโพกไก่พี่น้อง อร่อยมากเลยอ่ะ ใส่แต่อกก็ไม่ไหวไม่อร่อย เดี๋ยวก็ พี่น้องเจ้าขา เคี้ยวข้าวให้มันหมดก่อนเนาะน่าเก็บ พี่น้อง FC ของพี่ตาพาแซ่บ คลิปที่เข้าไม่หมดนะครับ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับหวังว่าทุกคน จะชอบผัดกะเพราต้มจืดมะระของพี่ตาคลิปนี้นะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะฝากสนับสนุนด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ